เบิ่งพี่น้องบรรยากาศมาหาเห็ดพี่น้องมา รถคนมาหาเห็ดหลายหลายพี่น้องเลย นี่ดิ
โอ้เขาเคลียร์อยู่นี่ หาเคลียร์อยู่ใน
ได้จังใดนี่ โอ้งามกระดอ
บางอัน
หาเห็ดครับมื้อนี้หาเห็ด มื้อนี้หาเห็ดครับพี่น้องเปลี่ยนบรรยากาศ ก็จะว่าเห็ดออกหลายครับมื้อนี้ เมื่อย ลงภูครับ นี่ขึ้นภูหาเห็ด พึ่งมากครับมื้อนี้ แต่ว่าเจ้าก็หาไปหลายแล้วครับผู้ละตาสองตา เมื่อหลายคนแล้ว พวกผมหัวตะมามื้อนี้ หัวตะมาหอดมาหัน เก็บขึ้นมา นี่ครับผลประกอบการ เพิ่งมาถึงยังประมาณ ยังบ่ถึงชั่วโมงครับหาเก็บมื้อนี้ เดี๋ยวค่อยติดตามกันไปเรื่อยๆครับ ว่าสิมานบ่เต็มบ่ตาหน่อยนี่ เดี๋ยวเท่านึง <laughs> สงสัยเขาบ่เอาคือเขาถิ่มไว้ โอ้ยไปเตะหักมุนมาครับ พี่น้องเอ้ย มารุ่นหมู่มื้อนี้ พออีกแล้วพี่น้อง โอ้ยหน้าแดงน้อย รวดสายตาเขาเจ้า โอ้ยมันเน่าเลย พออีกแล้วโอ้ยลูกมัน <laughs> พออีกแล้วพี่น้องพออีกแล้ว พออีกแล้วพี่น้อง เห็ดหน้าเลย เจออีกแล้วพี่น้องเจออีกแล้ว ดอกนี้งามอยู่ แต่ก็ นอนกินครับ มาแล้วพี่น้อง มาอีกแล้ว สงสัยเพิ่นบ่เห็น ดอกหนึ่ง อึ๊บ โอ้ สามดอกแล้วพี่น้องสามดอกแล้ว พออีกแล้วพี่น้องพออีกแล้ว พุ่นดอกหนึ่งพี่น้อง อึ๊บอึ๊บ อีกแล้วดอกหนึ่งพี่น้อง สองดอกเลยครับ พระเจ้าก็ได้เมื่อบุรตาสองตาครับ ปาดพี่น้อง พอแล้วหมูหนึ่งพี่น้อง พออีกแล้ว หนึ่งดอก พี่น้อง พี่น้อง พระเจ้าเคลียร์มุนพระเจ้าเบา นี่ โอ้งามงามงาม ปึ๊บ จนมือด้วย โอ้พี่ ปึ๊บ ดึบ โอ้ รอมีอะไร พอแล้วพี่น้องพอแล้ว ว้าว ปาด อยู่เป็นหมูเลยป่ะ